สวัสดีครับคุณณัฐพงศ์
เชิญเชิญเชิญครับ
ผมหารือนิดนึงนะครับผมอยู่คอนโด คอนโดเนี่ยก็จะมีที่จอดรถ แต่เนี้ยเขาจะมีสติ๊กเกอร์ ประจำรถ
ครับ
แล้วบังเอิญ มาครบปีเนี่ยผมก็ไม่ได้ดูประกาศเลยนะแล้วบัตร สติ๊กเกอร์ทั้งหมดอายุ
อืม
แล้วบังเอิญมาเช้าเนี่ยผมจะไปทำงาน
ครับ
ปรากฏว่ารถโดนล็อก ยามมาล็อก
ครับ
เพราะว่าไม่มีสติ๊กเกอร์
ครับ
คราวนี้ เขาก็บอกว่าถ้าจะปลดล็อกต้องเสียค่าปรับ1,000ตามระเบียบคอนโด
ครับ
ผมอยากถามคุณณัฐพลว่าตามกฎหมายเนี่ย เขามีอำนาจที่จะมาล็อกและมีอำนาจที่จะมาคิดค่าปรับขนาดนั้นไหม
คุยคุยคุย
ทั้งที่สติ๊กเกอร์มันอันละ100นะ
ไม่เข้าใจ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 คุยกับทางคอนโดแหละคุยกับทางนิติบุคคลนั่นแหละ คือเขามีระเบียบอะครับเขามีข้อกำหนดในการอยู่ร่วมกัน
ก็อยู่ร่วมกันก็จริงฮะแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยความเรียบร้อยในคอนโดถูกไหม
เออ ใช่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 
แต่ว่าจะมาใช้กฎเหล็กอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่ถูกต้องถ้าตามกฎหมายเนี่ยเขาทำได้ไหมเท่านั้นเอง
ก็มันมีระเบียบอะครับมันมีข้อตกลงที่ใช้อยู่ร่วมกันนะครับ
ทราบ ครับ
ครับผม
และข้อตกลงที่ใช้ร่วมกันและกฎหมายนะกฎหมายนะมันมีอำนาจที่จะมาล็อกรถเราเหรอ ทำให้เสียทรัพย์นะอย่างเงี้ย
ไปฟ้องเลย
อ่ะก็ถามคุณณัฐพงศ์ก่อน
นี่ไง นี่ไงก็ผมก็อยากรู้
คุณ มายุให้ผมไปฟ้องก็ต้องถามก่อนมัน
ไม่
มีอำนาจไหมไม่มีเราจะได้ไปฟ้อง
ผมก็อยากรู้ผม ไม่อ้าว พี่ พี่ถามผมผมก็แนะนำว่าผมก็บอกพี่แล้วว่ามันมันเป็นข้อตกลงที่ใช้อยู่ร่วมกันผมก็ตอบพี่ไปแล้ว เออแต่ว่าถ้าพี่เห็นว่าเฮ้ยอย่างนี้มันเป็นเรื่องของการทำให้เสียทรัพย์ผมก็อยากรู้ผมก็บอกว่าฟ้องเลยครับ เพราะผมก็ไม่เคยเห็นศาลออกแนวมาหรือว่ามันมีเรื่องที่คนไปฟ้องอย่างนี้ ว่ามันเป็นการทำให้เสียทรัพย์หรือเปล่า
อ๋อ และโอเค
แต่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 คุณออสไม่ต้องมาอารมณ์เสียใส่ผม
ไม่ใช่ผมไม่ได้ผมเสียเพียงแต่ว่า
เมื่อกี้คุณ คือไม่ก็เมื่อกี้คุณอารมณ์เสียใส่ผมแล้วผมก็เลยไม่เข้าใจว่าเฮ้ยคุณมาถามผมคุณบอกว่าหารือกับผมแต่ว่าพอผมให้คำหาให้คำแนะนำคุณไปคุณมาอารมณ์เสียใส่ผมผมก็เลยไม่ เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นผมเลยไม่เข้าใจ
ไม่ใช่ก็คุณณัฐพงศ์เป็นนักกฎหมายผมก็หารือ
ก็นี่ไงก็ผมก็ตอบคุณไปแล้วว่าเออมันมีข้อตกลงที่ใช้อยู่ร่วมกันนะครับเหมือนกันนะครับถ้าสมมติว่าคุณบอกว่าเฮ้ยเนี่ยผมเป็นคนส่วนกลางเนี่ยไอ้ผมเป็นอยู่ในคอนโดอะทำไมผมจะต้องมาเสียค่าว่ายน้ำด้วยในสระว่ายน้ำในคอนโดอ่ะ
คุณก็ตอบ
เขาบอกมันมีระเบียบไงผมก็บอกเอ้ยมันมีระเบียบไงเขาก็บอกแล้วสมาชิกก็ต้องใช้ก็ต้องเสีย50
อืม
บาทก็ต้องจ่ายถ้าไม่จ่ายเขาให้คุณลงเหรอ
อืม
เขาก็ไม่ให้คุณลงไงถูกไหม
เข้าใจฮะอันนั้นก็เข้าใจ
เออก็ the same อ่ะเหมือนกันไง แต่เออประเด็นคุณน่าสนใจ
แต่ว่า แต่ว่าอันเนี้ย
แต่ประเด็นคุณน่ะน่าสนใจผมถึงบอกว่าถ้าอย่างนี้ถ้าคุณเห็นว่ามันทำให้เสียทรัพย์ก็ไปฟ้อง
ผมก็แค่ถามว่า
แล้วถ้าศาลเขาบอกว่าเฮ้ยอย่างนี้กรณีอย่างนี้มันไม่ได้มีเจตนาทำให้เสียทรัพย์ เออมันเป็นเรื่องทางแพ่งมันเป็นเรื่องของสัญญามันก็อีกเรื่องหนึ่ง
เออ ใช่ไหม
ก็ต้องทำไงครับก็คือถ้าเราอยากรู้ว่ามันทำให้เสียทรัพย์หรือเปล่ามันก็ต้องทำอย่างนั้นไงครับ
ก็แนะนำให้ไปลองไปฟ้องดู มันก็เสียทรัพย์คือเราไปทำงานช้าทำให้เสียค่า ค่าปรับ
คือเราอ่ะจะเล่นในคือเราอ่ะคิดอะไรไม่ออกเราก็จะเอาเรื่องของคดีอาญาเข้ามาเกี่ยวเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนนะว่าหลักของคดีอาญาเนี่ยคือ
มา
มันมีหลักเรื่องของเจตนา มันมีหลักเรื่องของ อะไรล่ะการพิสูจน์จนปราศจากข้อสงสัยอะไรต่างๆนานาซึ่งมันยุ่งยาก
ครับ
เออ เราลองนึกสิว่า มันจะได้มากได้น้อยแค่ไหน
เอาไอ้เรื่องเสียทรัพย์ไม่เป็นไรแต่แล้วไอ้ที่คิดค่าปรับครั้งละพันเนี่ย มันมีอำนาจ
ก็ข้อ มันเป็นข้อตกลงที่เป็นระเบียบที่มันเกิดขึ้นจากคณะกรรมการนิติบุคคลที่มันมีตัวแทนของพวกคุณที่คุณไปเลือกเขาอะ
เก็บไหม
เป็นคนกำหนดกฎเกณฑ์ขึ้นมา ถ้ามันเยอะเกินไปคุณเห็นว่าไม่ชอบก็ไปร้องหน่วยงานจะไปร้องสคบก็ได้ จะไปฟ้องศาลก็ได้บอกว่าไอ้ระเบียบที่คุณบอกว่ามันแพงเกินไปเนี่ย
อ่า
มันเกินเหตุเกินการให้เขามีคำสั่งให้เขามีคำพิพากษาออกมาเพื่อจะเปลี่ยนแปลงให้มันเหมาะสมก็ทำได้
อ๋อ
จัดการเลย
ครับ
อันไหนที่เรา เอ้า ไม่ให้พูดคือพูดไปบ่นเสร็จก็จบใช่ไหมล่ะ
ไม่จบอ่ะก็ถามดูถ้าเกิดว่ามันมีแนวทางที่เรา
เออไม่จบไม่จบไปจัดการ ไม่
ฟ้องแล้วมันจะชนะเนี่ยเราก็จะไปฟ้อง
เอาผมไม่ทราบฟ้องแล้วมันชนะหรือไม่ชนะนี่มันไม่มีใครตอบได้อะพี่
ถ้า มันฟ้อง
ถูกไหมล่ะเรา
ระเบียบกับกฎหมายเนี่ยมันอันไหนมันเหนือกว่ากันนะครับ
กฎหมายเหนือกว่าครับพี่อันนี้ไม่ต้องถามหรอกสามัญสำนึกรู้อยู่แล้วว่าอะไรมันเหนือกว่า
ใช่ไหม
เหมือนเราพูดว่ากฎหมายกับรัฐธรรมนูญอะไรเหนือกว่ากันครับสามัญสำนึกก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าอะไรเหนือกว่า
อ่าฮะ
เอออันนี้ไม่ต้องถามเลยอันนี้ไม่ต้องถามเลยเอาอย่างนี้ไปดำเนินการเสืออันไหนที่คิดว่าไม่ถูกใจก็ไปดำเนินการผมบอกช่องทางไว้ให้แล้วนะแล้วก็ถ้าดำเนินการแล้วมาเล่าให้ผมฟังหน่อย
ครับ ได้ครับ อ๋อ
นะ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 เราสัญญากันนะว่าถ้าไปฟ้องไปแจ้งความอะไรเรียบร้อยแล้วมาเล่าให้ผมฟังหน่อยว่าถึงไหนผมอยากรู้
ครับครับ ครับขอบคุณ ครับขอบคุณครับ
นะ นะคุณออสนะนะขอบพระคุณครับครับครับสวัสดีครับ
ครับ
คุณนกสาย